สวัสดีครับพี่พีมนะครับเป็นติวเตอร์สถิติสอนวิชาสถิติหนึ่งนะครับสำหรับน้องที่ลงทะเบียนเรียนในเทอมนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะมาติวในส่วนของบทที่หนึ่งนะครับบางส่วนนะครับก็คือเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง คืออะไรนะครับ มันก็คือค่าที่ใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลนะครับ เออหรือเรียกว่าเป็นค่ากลางก็ได้คือเวลาที่เราจะไปศึกษาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันต้องมีตัวแทนของข้อมูลนั้นๆเช่นเอ่ออยากจะสนใจความสูงต้นไม้ความยาวของปลาหรือว่าอายุของคนในหมู่บ้านใช่ไหมครับคือปกติแล้วเวลาที่เราจะไป เก็บข้อมูลเนี่ยเราจะไม่ได้ศึกษาแค่คนคนเดียวใช่ไหมครับในเรื่องของสถิติเนี่ยมันต้องทำหลายคนใช่ไหมครับอย่างเช่นเอาไปเก็บข้อมูลเอ่อทั้งหมู่บ้านเลย นะครับเป็นประชากรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ก็ต้องมีค่าที่เป็นตัวแทน ของมันนะครับอย่างเช่นอายุเฉลี่ยของทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะครับ หรือส่วนใหญ่แล้วอายุเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับนั้นค่าที่ใช้เป็นตัวแทนนี่แหละเขาก็เรียกว่าเป็นการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง ของข้อมูลหรือค่ากลางของข้อมูลนั่นเอง นะครับผม ทีนี้ ค่ากลางที่เราจะต้องรู้นะครับที่จะต้องศึกษาเนี่ยก็จะมีสามตัวด้วยกันก็คือค่าเฉลี่ยมัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมนะครับอันนี้คือเรา เคยได้ยินแล้วเคยได้ยินแล้วเคยเรียนแล้วเคยคำนวณแล้วด้วยนะครับตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมครับเออแต่ว่า เอ๊ะงั้นเราไม่ต้องติวดีไหมครับ เราปิดคลิปแล้วเราก็เราผ่านไปเลยนะครับล้อเล่นนะครับก็ มาศึกษากันแล้วกันนะครับเผื่อได้จะได้เป็นการทบทวนนั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาดูทีละตัวกันนะการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับ วันนี้เราจะทำเราจะรู้จักทุกตัวเลยนะครับตัวแรกเลยคือค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ย ภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า mean เท่ากับ ค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือ mean นั่นเองนะครับก็คือเป็น mean เดียวกับที่เราสอบ อสอบ midterm นะครับแล้วก็รอคะแนนน่ะแล้ว mean ก็จะออกใช่ไหมครับเออ mean เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยนะบางคนเออถึง mean ไหมวะอะไรเงี้ยคะแนนนะครับ โอเคก็คือ mean เดียวกันคือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับเอ่อสัญลักษณ์ที่ใช้นะครับก็คือตัวนี้ฮะ เหมือนตัว U เนาะเออตัวนี้เรียกว่า mu นะครับแทนค่าเฉลี่ยประชากร นะเฉพาะประชากรนะประชากรคือไม่ได้สุ่มตัวอย่างนะครับ แต่ว่าบทแรกยังไม่ต้องสุ่มตัวอย่างนะครับแต่ถ้าบทหลังๆเนี่ยจะมีการสุ่มตัวอย่างเฉลี่ยจะไม่ใช่มิวนะครับมิวคือเฉลี่ยประชากร เนี่ยตัวสูตรเนี่ยเขาก็จะมีให้มานะครับเขาจะมีสูตรให้นะครับ สูตรนี้นะครับมิวเท่ากับ อันนี้นะฮะ อ่ะลายมือแย่นิดนึงนะขออภัย
Oh no!
อ่าแต่ว่าสูตรนี้เขาจะให้มานะครับผม
Wow!
โอเคนะฮะทีนี้อันนี้เดี๋ยวนะ มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ครับเออตัวนี้สัญลักษณ์นี้ครับเวลาเราเจอทั่วๆไปเนี่ยในวิชาอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันคือสัญลักษณ์ซิกมาเนาะทุกคนรู้จักแล้วเคยได้ยินแล้วนะฮะแต่ถ้าเราเจอในทางสถิติแล้วเนี่ยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยนะเราจะไม่เรียกซิกมาครับเพราะว่าถ้าพูดถึงซิกมาในสถิติเนี่ยเขาจะนึกถึงอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เขาจะเรียกตัวนี้ว่า sum นะครับมาจากคำว่า summation แปลว่าผลรวมเอ่อ sum ก็คือผลรวมอะไรก็ตามที่ตามมาข้างหลังมันนะครับในที่นี้คือ sum xi เอ่อเราก็มาดูก่อนว่า xi คืออะไรเนาะเอ่อ xi นะครับคือข้อมูลทั่วไปนะฮะข้อมูลทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นอักษรนะครับ x i นะฮะ xi ทำไม x มันเบี้ยวขอใหม่โอเคนะครับเอ่อจริงๆแล้วเป็นอักษรอะไรก็ได้ x y z อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แต่แต่ว่าเขาจะนิยมตัว x นะครับ xi i คือแต่ละตัว i คือแต่ละตัวนะครับดังนั้น i ก็จะมีค่าตั้งแต่หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n นะครับฉะนั้น n ก็คือจำนวนของข้อมูลนั่นเองนะครับหรือ number นั่นเองฉะนั้น xi นะครับก็จะมีค่าตั้งแต่มีตั้งแต่ตัว x ตัวที่หนึ่งนะครับ x ตัวที่สองไปเรื่อยๆจนถึง x ตัวที่อะไรครับ x ตัวที่ n นั่นเองนะครับนี่คือ xi ก็คือข้อมูลแต่ละตัวนั่นเองครับฉะนั้นเนี่ย sum xi ก็คือผลรวมของข้อมูลแต่ละตัวนะผลรวมข้อมูลก็ได้นะ sum x นะครับก็คือผลรวมข้อมูลนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะโน้ตเพิ่มว่าเอ่อ sum x อาจจะชี้เพิ่มนะครับ sum xi ได้มาจาก x ตัวที่หนึ่งบวก x ตัวที่สองไปเรื่อยๆจนถึง x ตัวสุดท้ายก็คือ x ตัวที่ n นั่นเองนะครับก็คือแค่บวกเลขนั่นแหละครับแต่ว่าอยากให้เข้าใจสัญลักษณ์จริงๆนะครับโอเคส่วน n ข้างล่างก็คือ number คือจำนวนนะครับก็คือแค่เอาผลรวมหารด้วยจำนวนแค่นั้นเองนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ทุกคนไม่เรียนทุกคนก็ทำเป็นอยู่แล้วครับค่าเฉลี่ยทีนี้ก็ต่อไปอาจจะซับซ้อนได้มากขึ้นนิดหน่อยนะครับก็คือว่าอาจจะย้ายเอา n ขึ้นไปคูณกับ mu นะครับเอาจำนวนคูณด้วยค่าเฉลี่ยหนูก็จะได้อะไรครับ sum x ก็คือผลรวมนั่นเอง ครับอาจจะเขียนได้ว่า sum xi เท่ากับ n คูณ mu ในกรณีที่ถ้าข้อสอบมีการแกล้งเกิดขึ้นนะครับ แกล้งก็คือพลิกแพลงนะครับ เช่นให้ค่าเฉลี่ยมาแล้วนะครับ ให้เราหา sum x ผลรวมอย่างเงี้ย หรือเอาผลรวมไปแก้ไขนะครับ นั้นเราต้องเอาค่าเฉลี่ยไปคูณกับ n ก่อน ถึงจะได้ผลรวมนั่นเองนะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยโอเคนะครับเป็นพื้นฐานเนาะตัวต่อไปนะครับ ค่ากลางหรือการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางตัวต่อไปก็คือมัธยฐานนะครับ มัธยฐานเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า median นะครับหรือเรียกย่อๆว่าเม็ดก็ได้นะครับฐานคือตำแหน่งในข้อมูลนะครับ มัธยะคือกลาง มัธยฐานก็คือตำแหน่งตรงกลางของข้อมูลนั่นเองง่ายๆครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะครับว่าหนึ่งนะครับ จะต้องเรียงข้อมูลก่อนนะ ไม่ใช่ว่าสลับกันอยู่แล้วหาตัวตรงกลางเป็นมัธยฐานเลยไม่ได้นะครับ หนึ่งต้องเรียงข้อมูลก่อน คำว่าเรียงในทางสถิติแล้วเนี่ยครับ จะต้องเรียงจากน้อยไปหามาก เห็นไหมครับ คือวิชาอื่นไม่รู้นะ แต่ว่าสถิติเนี่ย ถ้าพูดว่าเรียงต้องเรียงจากน้อยไปหามากเสมอนะครับ น้อยไปหามาก โอเค พอเรียงแล้วยังไงต่อนะครับ เราจะทำการหาตำแหน่งกลางหรือตำแหน่งเม็ดนะครับ โดยใช้สูตรครับก็คือหาตนเม็ดนะครับลายมือยากนิดนึงนะครับ โทษทีนะหาตำแหน่งเม็ดนะครับ โดยใช้สูตร n บวกหนึ่งส่วนสองนะครับ สูตรนี้ไม่มีให้ในใบสูตรในวันสอบนะ ต้องจำไปเอง ซึ่งจำไม่ยากอะไรเลย ก็คือเอาจำนวนเนี่ยครับของข้อมูลเนี่ยบวกหนึ่งบวกแล้วหารสองเราจะได้ตำแหน่งเม็ดนะครับ แล้วนี่ยังไม่ใช่เม็ดนะ เป็นตำแหน่งนะครับ พอได้ตำแหน่งแล้ว ให้เอาตำแหน่งนั้นนะครับ ไปนับนะนับนับที่เรียงแล้วครับเอออย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเราได้ตำแหน่งเป็นจำนวนเต็มนะครับ สมมตินะ สมมติเราได้ตำแหน่งที่ห้าเราก็ไปนับอันที่เราเรียงไว้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวที่ห้าเจอค่าอะไรนั่นก็คือค่ามัธยฐานได้เลยนะครับ หรือถ้าตำแหน่งที่หกก็นับได้เลยนะครับ ค่าของตำแหน่งที่หกก็จะเป็นมัธยฐานได้เลย แต่ถ้าตำแหน่งเม็ดมันไม่ใช่จำนวนเต็มนะครับ ถ้าไม่จำนวนเต็มมันจะลงท้ายด้วยจุดห้าเสมอนะครับ มันก็จะเป็นค่ากึ่งกลางระหว่างสองตำแหน่งนะครับ อย่างเช่นถ้าได้ถ้าได้ ห้าจุดห้า อย่างเงี้ย เราก็ไปดูว่าไอ้สองระหว่างมันอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างห้ากับหกใช่ไหมครับ ก็เอาค่าของสองตำแหน่งนั้นนะครับ มาหาจุดกึ่งกลางก็คือบวกกันหารสองนั่นเอง แล้วก็จะได้ค่าเม็ดหรือค่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนั้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือค่ามัธยฐานนั่นเอง โอเค ดูยิ่งใหญ่ไหมฮะ โอเคนะครับ ก็ ก็ไม่ยากเลย จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับ อ่า มาดูค่ากลางตัวต่อไป อ่า ฐานนิยมนะครับ ฐานนิยม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า โหมด อ่า ใช้คำว่าโหมดนะครับ เอ่อ ฐานก็คือตำแหน่งหรือข้อมูล นิยมคือความนิยมนะครับ เอ่อ นิยมนี่ถือว่ามัน มันมีการเกิดจำนวนเยอะหรือน้อยครับ นิยม นิยมก็คือต้องมีจำนวนเยอะนั่นเองนะครับ นั่นก็คือฐานนิยมก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนะครับ ฐานนิยมก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนะครับ เออ ต้องระวังนะ คำว่าซ้ำกันมากที่สุดคือไม่ใช่ว่าเลขมากสุดนะ คือเหมือนกับว่ามันมีจำนวนเยอะที่สุดนะครับ มันอาจจะเป็นเลขมากหรือเลขน้อยก็ได้นะครับ หรือเรียกว่าเป็นข้อมูลส่วนใหญ่ก็ได้นะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ก็คือเป็นแนวโน้มของข้อมูลส่วนใหญ่นั่นเองว่า เอ้ย ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลมันมี มันมีค่าประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะ ที่ฐานนิยมเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีข้อมูลดิบนะครับ เราก็ดูได้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อเสียคือ เอ่อ บางครั้งเนี่ยถ้ามันอาจจะมีซ้ำกันมากกว่าหนึ่งตัว ก็ ก็จะมีฐานนิยมมากกว่าหนึ่งตัวได้นะครับ หรือว่าถ้าข้อมูลมัน เอ่อ ไม่มีซ้ำกันเลย เราก็จะดูแนว ดูฐาน เอ่อ ดูโหมดโดยตรง ก็ ก็ไม่เห็นนะครับ ทีนี้มันก็จะมี เอ่อ สูตรสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรลับนะครับ สูตรลับนิดนึง เอ่อ ก็ ก็ไม่ลับเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วไม่ เขาไม่ให้สูตรมา แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ในใบสูตร แต่ว่ามีในหนังสือนะครับ ก็คือ อ่า สูตรนี้นะครับ สาม มิวลบโหมดเท่ากับสามมิวลบเม็ดนะครับ สูตรนี้ เอ่อ ใช้ในกรณีที่เรามีค่ากลางสองตัวแล้ว เราก็จะหาค่ากลางตัวที่สาม ถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลดิบให้หานะครับ ก็คือสูตรนี้เป็นสูตร เอ่อ ใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่ได้ใช้ เพราะว่ามัน มันจะไม่ บางทีมันก็ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้า ถ้าไม่ ไม่มีสูตรให้ พี่คิดว่าอาจจะไม่เน้นก็ได้ เราไปเน้นเฉพาะ เฉพาะที่มีสูตรดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เปลืองสมองเรามากเกินไปนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือค่ากลางหรือการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางทั้งสามตัวนะครับ เอ่อ ทั้งสามตัวนี้เลือกใช้ตามความเหมาะสมหรือว่า เอ่อ มี มีลักษณะที่ต่างกันนะครับ อย่างค่าเฉลี่ยอย่างเงี้ยครับ เอ่อ เป็นค่าที่เราเจอบ่อยนะครับ เจอในคะแนนสอบ midterm ใช่ไหมครับ หรือว่าเจอใน final ก็ ก็ได้ใช้เหมือนกันค่าเฉลี่ย แต่ว่า ในบางกรณีมันก็ไม่เหมาะที่จะใช้อย่างเช่นในกรณีที่ มีข้อมูลที่โดดมากหรือน้อยเกินไป นะครับถ้ากรณีที่มีข้อมูลที่โดดหรือมีค่าผิดปกตินะครับมันจะทำให้ค่าเฉลี่ยนั้นนะมีความเขวนะครับไปในทางนั้นได้แล้วก็จะมันจะเป็นตัวแทนที่ไม่ดีนะครับทางแก้คืออาจจะ ตัด เลขที่โดดนั้นทิ้ง หรือถ้าตัดไม่ได้หนูอาจจะต้องเลือกใช้ตัวอื่น มาเป็นตัวแทนของข้อมูลนะครับ อ่านี่คือค่าเฉลี่ยนะครับส่วนค่ามัธยฐานเนี่ยนะครับ อันเนี้ย ถ้ามีข้อมูลผิดปกติมันจะไม่เขวมากนะครับนี่ข้อดีของมันนะ คือคือมันจะไม่กระทบมากครับอย่างเช่นเอ้ยถ้าถ้ามันจำนวนเท่าเดิมนะแล้วเลขมีสูงหรือต่ำผิดปกติอย่างเงี้ยเม็ดก็ยังเท่าเดิมอยู่ เลขตรงกลางไม่ได้เปลี่ยน นั่นเองนะครับนั้นถ้าเกิดว่าข้อมูลชุดไหนที่มีค่าผิดปกติมากแล้วตัดทิ้งไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ใช้มัธยฐาน เป็นตัวแทนดีกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนฐานนิยมนะฮะก็ ก็เขว ไม่ง่ายนะครับไม่เขวง่ายคือถ้าจะเขวมันจะต้องแบบมีซ้ำกันเยอะๆจริงๆนะครับฐานนิยมมีข้อดีอีกอย่างก็คือว่า มันสามารถใช้ได้กับข้อมูลที่เป็นทั้งเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพได้ด้วย นะครับ โอเคนะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อย เอ่อ เป็นเลขก็ได้หรือไม่เป็นเลขก็ได้นะครับเป็นเลขก็ดูเลขที่ซ้ำได้แต่ถ้าไม่เป็นเลขนะครับไม่เป็นเลขก็อาจจะเป็นแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มอะไรอย่างเงี้ยครับข้อมูลที่ไม่ใช่เลขครับก็ดูว่าเฮ้ยมีอะไรซ้ำกันมากที่สุดใช่ไหมก็ ใช้กับเชิงคุณภาพได้ นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับนี่ก็คือเรารู้จักแล้วเนาะค่ากลางนะครับค่า mean med mode สามตัวนี้นะครับ เอ่อทีเนี้ย คำถามต่อไปของข้อสอบนะครับเขาจะถามต่อเราถามเราต่อว่า เอ่อการแจกแจงของข้อมูลชุดนั้น มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับถามว่าแจกแจงแบบใด อะไรอย่างเงี้ยนะครับคำคำตอบที่เขาต้องการเนี่ยเขาอยากจะทราบว่า ข้อมูลชุดนั้น มีการแจกแจงแบบเบ้ซ้ายเบ้ขวาหรือว่าไม่เบ้ นั่นเองนะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาเนี่ย หรือไม่เบ้เนี่ยครับเราก็จะดู ค่ากลางทั้งสามนี่แหละครับ โดยดูการเรียงตัวของมันนะครับงั้นการจะดูว่าแจกแจงแบบใดเนี่ยนะครับอันดับแรกเลย หนึ่งนะครับก็คือ ให้เรียงค่ากลางครับ เรียงค่ากลาง กลางกลางเรียงค่ากลาง นะครับ อ่านออกนะครับ โอเคเรียงค่ากลางหมายถึงว่าเรียงบนเส้นตรงนะ เรียงค่ากลางบนเส้นตรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีข้อมูลชุดหนึ่งนะครับมีค่าเฉลี่ยมิวเท่ากับ ยี่สิบ เมตร เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็โหมดฐานนิยมนะครับ เท่ากับ สามสิบห้า สมมุตินะครับ ค่าเฉลี่ยมิวยี่สิบ มัธยฐานเมตรยี่สิบห้า โหมด สามสิบห้า ฐานนิยมนะครับ เราจะดูการแจกแจงเนี่ย เราต้องเรียงค่ากลางบนเส้นตรง ข้อสอบเขาอาจจะไม่สั่งให้เรา วาดนะครับ แต่เราจะต้องอาจจะวาดก่อน เพื่อที่เราจะรู้เองนะครับ นี่คำว่าเรียงนะครับ เรียงค่ากลางบนเส้นตรงเนี่ย ต้องเรียงจากอะไรนะ เรียงจากอะไรนะครับ เรียงจากน้อยนั่นเองนะครับ เรียงจากน้อย ฉะนั้นเนี่ยตอนเรียงเนี่ยยังไม่ต้องดูว่ามันคืออะไรนะ ดูแค่เลขน้อยก่อน อ่าเลขอะไรต้องมาก่อนครับ เลขยี่สิบต้องมาก่อน แล้วก็ยี่สิบห้า แล้วก็สามสิบห้า นะครับ พอเรียงแล้วนะครับ เราจะดูคุณสมบัติฮะ สองนะครับ ดู คุณสมบัติ นะครับ อ่าก็ดูว่าแต่ตัวคืออะไรนะครับ อย่าง ยี่สิบ ก็คือมิว ยี่สิบห้า คือเมตร แล้วก็สามสิบห้าคือโหมด นะครับ โอเค พอดูคุณสมบัติแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนของเส้นตรงเนี่ย มันจะเป็นการแจกแจง ก็คือจะมาในรูปของเส้นโค้ง เกิดจาก เส้นโค้งเกิดจากการเกิดของแต่ละข้อมูลนะครับ กองรวมกัน โอเคไหมครับ อลองนึกภาพนะ ลองลองนึกตามนะครับ แล้วเส้นโค้งจะประกอบด้วย เส้นโค้งจะประกอบด้วย จุดยอดใช่ไหมครับ เนาะ เส้นโค้งจะมีจุดยอดของเส้นโค้ง แล้วก็จะมีส่วนที่ลาดลงมา เห็นไหมครับ ทั้งสองด้านเนาะ เออ ทีเนี้ย ถามว่าจุดยอดจะอยู่ที่ตัวไหน ลองลองทายดู ถ้าดูตามคุณสมบัตินะครับ จุดยอดจะอยู่ที่ตัวไหน ระหว่าง mean met mode นะครับ ระหว่าง mean คือค่าเฉลี่ยนะครับ คือสิ่งที่มัน บวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนใช่ไหมครับ ส่วน เอ่อ เม็ดก็คือมัธยฐานคือตำแหน่งตรงกลาง ส่วนโหมดคือฐานนิยมคือค่าที่มัน ซ้ำกันมากที่สุดหรือเป็นข้อมูลส่วนใหญ่ จุดยอดของเส้นโค้งมันจะต้องอยู่ตรงกับจุดที่มีข้อมูลเป็นจำนวนมากๆนั้นพอจะเดาได้ไหมครับ ก็คืออยู่ที่ โหมดนั่นเองนะครับนั้นจุดยอดของเส้นโค้งจะอยู่ที่โหมดครับ หมายความว่าสามสิบห้าเนี่ย คือมีการซ้ำกันมากที่สุด มีการซ้ำกันมากที่สุดในข้อมูลชุดนี้ หรือว่ามีแนวโน้มที่อยู่ในบริเวณนี้ เป็นซ้ำกันเป็นจำนวนมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ย จุดยอดของเส้นโค้งจะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ หน้าตาของเส้นโค้งก็จะประมาณนี้ครับ พี่อาจจะวาดแย่หน่อยนะครับนี่ขออภัยอ่ะหน้าตาโค้งเป็นแบบนี้โอเคไหมครับนั้นจำไว้ว่าจำไว้ว่าโหมดอยู่ที่ไหนจุดยอดของเส้นโค้งจะอยู่ที่นั่นนะครับโหมดอยู่ฝั่งไหนจุดยอดของเส้นโค้งจะอยู่ฝั่งนั้นโอเคไหมครับและความเบ้ดูหางที่ลาดลงมาอีกฝั่งหนึ่งโอเคไหมครับฉะนั้นนะครับอย่างข้อนี้ข้อมูลชุดนี้พอจะบอกได้ไหมครับว่าเบ้แบบไหนเอ่อเบ้ทางไหนบอกได้ไหมครับอันนี้คือเบ้ทางซ้ายนั่นเองนะครับหรือเอ่อต่อเบ้ซ้ายเลยดีกว่าเป็นการแจกแจงแบบเบ้ซ้ายเพราะฐานนิยมมีค่ามากนั่นเองนะครับโอเคพอจะไหวไหมครับอ่าเราก็จะมีเพลงเรื่อยๆเพื่อเพื่อป้องเพื่อให้ตื่นตัวนิดนึงนะครับโอเคนะแต่ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโหมดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นเลขมากเสมอไปบางครั้งข้อมูลเนี่ยบางทีโหมดมันเป็นเลขน้อยก็มีนะถ้าเกิดว่าอย่างข้อมูลชุดอื่นที่บอกว่าอ่ะโหมดมีค่าเอ่อสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับโหมดมันอยู่ทางซ้ายจุดยอดอยู่ทางซ้ายแทนแล้วเบ้ไปทางขวาอันนี้ได้นะครับอันนี้เข้าใจเนาะทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งนะครับสมมุติว่ามีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับสมมติมีข้อมูลชุดหนึ่งนะครับมีค่าเฉลี่ยมิวเท่ากับยี่สิบนะครับมีมัธยฐานเมตรเท่ากับยี่สิบแล้วก็ฐานนิยมโหมดก็เท่ากับยี่สิบนะครับแปลว่าทั้งมีนเม็ดโหมดมันเป็นไงกันครับมันเท่ากันไหมครับมันเท่ากันเนาะแต่เนี่ยถ้าเราดูการแจกแจงนะครับถ้าถามว่าการแจกแจงเป็นแบบใดเราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับเรียงค่ากลางบนเส้นตรงใช่ไหมครับนี้มันมีค่าเดียวเลยเนาะค่ากลางเนี่ยก็คือยี่สิบเลยก็แปลว่า mean เม็ดโหมดเนี่ยมันอยู่ที่จุดเดียวกันเลยครับเพราะมันเท่ากันนะโหมดก็อยู่ตรงนี้จุดยอดก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยจุดยอดก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วความลาดเนี่ยมันก็จะไม่มันจะไม่เบ้ครับมันจะไปซ้ายขวาเท่ากันนะครับสมมุติว่าเท่านะฮะก็ก็เขียนเปรียวนิดนึงนะต้องขออภัยนะครับโอเคนะแบบนี้ถือว่าไม่เบ้นะครับไม่เบ้เขาจะเรียกการแจกแจงแบบนี้ว่าเป็นการแจกแจงแบบปกติ แจกแจงปกติคือไม่เบ้นะครับ หรือเรียกว่าแจกแจงแบบ สมมาตร ก็ได้นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต่อไปถ้าเกิดว่าหนูเจอ ข้อมูลไหนนะครับ ที่บอกว่าแจกแจงปกติ หรือแจกแจงสมมาตรเนี่ยให้รู้ทันทีเลยว่าค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยม เป็นไงกันครับ เท่ากันนั่นเอง นะครับ ดีใจอะไรนะครับ โอเค เนาะก็ก็ คิดว่าเล่นเป็นเนาะข้อสอบต้องถามอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือเรื่องของการวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ให้กับให้น้องๆกลับไป ลองเล่นดูนะครับ ลองคิดดูเนี่ยให้ให้ทุกคนกลับไปหา มีข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ มีเลขมาให้นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ สิบ ตัว n เท่ากับสิบ นะครับ n เท่ากับสิบเนาะ แล้วก็ให้เราหานะครับ ค่าเฉลี่ยมิวมัธยฐานเม็ด แล้วก็ฐานนิยมโหมดนะครับ หามีเม็ดโหมด แล้วก็ข้องอหาการแจกแจงของข้อมูล นะครับ ก็ดูว่าเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาอะไรเงี้ย ลอง เอ่อ ลองทำดูได้ไหมครับ แล้วก็ลองอาจจะเม้นบอกอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ นี่คือเรื่องของ อ่า การวัดแนวโน้มเข้าสู่ ศูนย์กลางนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ เรียนเข้าใจดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของของ midterm นะ ถ้าเกิดว่า ใครสนใจนะครับ อยากจะรู้ละเอียดกว่านี้นะครับ พี่ก็จะมีกลุ่มให้เข้านะครับ เป็นกลุ่ม ในกลุ่ม ในกลุ่มเนี่ยจะมีชีตให้นะครับ ครบทุกบทเลย แล้วก็มี วิดีโอสอนด้วยนะครับ แต่ว่าวิดีโอสอนจะสอนเป็นพื้นฐานบทที่หนึ่งเท่านั้น แต่ว่าชีตเนี่ยจะเป็นทุกบทของ midterm เลย คิดว่าน้องสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะ ทำข้อสอบ midterm ได้คะแนน ที่ ปลอดภัยนะครับ หรือว่าได้คะแนนเยอะกว่า mean นั่นเองนะครับ โอเคครับ ไงก็ ขอสวัสดีนะครับอวยพรให้น้อง ประสบความสำเร็จจากการสอบนั่นเองนะครับผม งั้นก็พี่เอกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ